สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ มีแต่ของน่ากินเนาะค่ะเนาะดู ที่ไปถ่ายคลิปเนาะแกก็เก็บแตงไทยให้ลูกหนึ่งค่ะ เพื่อนจ๋า อันนี้ก็ อะไรรู้ไหมมะพร้าวอ่อน ซื้อมา3 วันแล้ว ไม่มีเวลากาได้ผ่าเลยค่ะดูสิค่ะเพื่อนๆลูกละ10 บาท เนาะ กลับมาอยู่บ้านก็กินเนาะ ถ้าไปอยู่ที่อื่นนะแพงสวยงามค่ะเพื่อนๆ โอเคจ้าขอบคุณนะคะที่รับชมสวัสดีค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะ ก็ฟักทองมาทำสังขยาฟักทองค่ะ สวยไหมพริกข้างบ้านนะคะ แดงเลยค่ะ ได้มาหลายอย่าง3 ลูกนะคะเพื่อนๆจ๋า3 ลูก แล้วก็ นี่เก็บพริก วันนั้นที่กั้งก้มเก็บพริกค่ะไม่มีเวลาถ่าย พริกนะคะเพื่อนๆจ๋า ไปเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า มะละกอ เก็บจากต้นสดๆนะคะ สวยไหมพริกข้างบ้านนะคะ แดงเลยค่ะ ได้มาหลายอย่าง อันนี้ก็สายๆนะคะเนาะ มีแต่ของแซ่บๆอร่อยๆนะคะเพื่อนๆจ๋า เดี๋ยวจะให้ดูตรงนี้ว่า สวยขนาดสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะมีแต่ของน่ากินเนาะค่ะเนาะดู เพกา บ้านเฮาเอิ้นบักลิ้นฟ้าได้มา2 หน่วยค่ะให้เพิ่นไปหน่วยหนึ่งแล้วเมื่อเช้านี้ เดี๋ยวทำลอดช่องแตงไทยเนาะค่ะเนาะเอ๊ะเครื่องตัดหญ้าโดนเขา ค่ะ แล้วก็ ฟักทองมาทำสังขยาฟักทองค่ะ สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะมีแต่ของน่ากินเนาะค่ะเนาะดู3 ลูกนะคะเพื่อนๆจ๋า3 ลูก แล้วก็ สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่ ไปตลาดมาแต่เนาะ มะละกอลูกเบ้อเร่อเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า มะละกอ เก็บจากต้นสดๆนะคะ ใส่พริกแกงมาด้วย พริกแกง10 บาทค่ะ อันนี้8 บาท เมื่อก่อนนี้7 บาทขึ้น เพื่อนจ๋า อันนี้ก็ อะไรรู้ไหมมะพร้าวอ่อน ซื้อมา3 วันแล้ว ไม่มีเวลากาได้ผ่าเลยค่ะดูสิสวัสดีค่ะเพื่อนๆที่ ไปตลาดมาแต่เนาะ มะละกอลูกเบลอเนาะ เขาไออันเวลาถ่ายวิดีโอแม่จูดี้กลับกล้องไม่เป็นเนี่ยจะไปหัดครับ นี่ค่ะ ใส่พริกแกงมาด้วย พริกแกง10 บาทค่ะ อันนี้8 บาท เมื่อก่อนนี้7 บาทขึ้น มาก แล้วก็จะมีแตงไทยด้วยค่ะ เมื่อวานนี้ไปเยี่ยมสวนคุณลุงมาคุณลุงให้มาด้วย มาก แล้วก็จะมีแตงไทยด้วยค่ะ เมื่อวานนี้ไปเยี่ยมสวนคุณลุงมาคุณลุงให้มาด้วย สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่ ไปตลาดมาแต่เนาะ มะละกอลูกเบลอเนาะ เขาไออันเวลาถ่ายวิดีโอแม่จูดี้กลับกล้องไม่เป็นเนี่ยจะไปหัดครับ นี่ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่ ไปตลาดมาแต่เนาะ มะละกอลูกเบลอเนาะ เขาไออันเวลาถ่ายวิดีโอแม่จูดี้กลับกล้องไม่เป็นเนี่ยจะไปหัดครับ นี่ค่ะ เพื่อนจ๋า อันนี้ก็ อะไรรู้ไหมมะพร้าวอ่อน ซื้อมา3 วันแล้ว ไม่มีเวลากาได้ผ่าเลยค่ะดูเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า มะละกอ เก็บจากต้นสดๆนะคะ เพื่อนจ๋า อันนี้ก็ อะไรรู้ไหมมะพร้าวอ่อน ซื้อมา3 วันแล้ว ไม่มีเวลากาได้ผ่าเลยค่ะดูสิ สวยไหมพริกข้างบ้านนะคะ แดงเลยค่ะ ได้มาหลายอย่าง ก็ฟักทองมาทำสังขยาฟักทองค่ะ อันนี้ก็สายๆนะคะเนาะ มีแต่ของแซ่บๆอร่อยๆนะคะเพื่อนๆจ๋า เดี๋ยวจะให้ดูตรงนี้ว่า สวยขนาด อยากกินไข่ยัดไส้มานานแล้วค่ะ นี่เครื่องก็จน นี่ล้างน้ำไว้ไม่รู้จะได้ทำอีกไหม ค่ะสวยงามค่ะเพื่อนๆ โอเคจ้า ขอบคุณเพื่อนจ้า อันนี้ก็อะไรรู้ไหมมะพร้าวอ่อน ซื้อมา3 วันแล้ว ไม่มีเวลากาได้ผ่าเลยค่ะดูสิเพกา บ้านเฮาเอิ้นบักลิ้นฟ้า ได้มาสองหน่วยค่ะ ให้เพิ่นไปหน่วยหนึ่งแล้วเมื่อเช้านี้ สามลูกนะคะเพื่อนๆจ๋า สามลูก แล้วก็ฟักทองมาทำสังขยาฟักทองค่ะ ไปเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า มะละกอ นี่ เก็บจากต้นสดๆนะคะ กับเพื่อนๆลูกละ10 บาท เนาะ กลับมาอยู่บ้านก็กินเนาะ ถ้าไปอยู่ที่อื่นนะแพง อันนี้ก็สายๆนะคะเนาะ มีแต่ของแซ่บๆอร่อยๆนะคะเพื่อนๆจ๋า เดี๋ยวจะให้ดูตรงนี้ว่าสวยขนาด เพกา บ้านเฮาเอิ้นบักลิ้นฟ้า ได้มาสองหน่วยค่ะ ให้เพิ่นไปหน่วยหนึ่งแล้วเมื่อเช้านี้ ที่ไปถ่ายคลิปเนาะ แกก็เก็บแตงไทยให้ลูกหนึ่งค่ะ นี่เก็บพริก วันนั้นที่กั้งก้มเก็บพริกค่ะ ไม่มีเวลาถ่ายพริกนะคะเพื่อนๆจ๋า ก็ฟักทองมาทำสังขยาฟักทองค่ะ ก็ฟักทองมาทำสังขยาฟักทองค่ะ ไปเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า มะละกอ นี่ เก็บจากต้นสดๆนะคะ สวยไหมคะเพื่อนๆ นี่ แล้วก็ไปเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า มะละกอ นี่ เก็บจากต้นสดๆนะคะ ไหนเนาะ เขาไออันเวลาถ่ายวิดีโอแม่จูดี้กลับกล้องไม่เป็นเนี่ยจะไปหัดขับ นี่ค่ะ เดี๋ยวทำลอดช่องแตงไทยเนาะค่ะเนาะ เอ๊ะ เครื่องตัดหญ้าโดนเขา แล้วก็ เดี๋ยวทำลอดช่องแตงไทยเนาะค่ะเนาะ เอ๊ะ เครื่องตัดหญ้าโดนเขา แล้วก็ไปเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า มะละกอ นี่ เก็บจากต้นสดๆนะคะ ไหนเนาะ เขา ไออันเวลาถ่ายวิดีโอแม่จูดี้กลับกล้องไม่เป็นเนี่ยจะไปหัดครับ นี่ค่ะ อันนี้ก็สายๆนะคะเนาะ มีแต่ของแซ่บๆอร่อยๆนะคะเพื่อนๆจ๋า เดี๋ยวจะให้ดูตรงนี้ว่า สวยขนาด สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ที่ ไปตลาดมาแต่เนาะ มะละกอลูกเบลอ ก็ฟักทองมาทำสังขยาฟักทองค่ะ เดี๋ยวทำลอดช่องแตงไทยเนาะค่ะเนาะ เอ๊ะเครื่องตัดหญ้าโดนเขา ค่ะ แล้วก็ อยากกินไข่ยัดไส้มานานแล้วค่ะ นี่เครื่องก็จน นี่ล้างน้ำไว้ไม่รู้จะได้ทำอีกไหม ค่ะมันมาก แล้วก็จะมีแตงไทยด้วยค่ะ เมื่อวานนี้ไปเยี่ยมสวนคุณลุงมาคุณลุงให้มาดู เพกา บ้านเฮาเอิ้นบักลิ้นฟ้าได้มา2หน่วยค่ะให้เพิ่นไปหน่วยหนึ่งแล้วเมื่อเช้านี้ ให้พริกแกงมาด้วย พริกแกง10